ที่โรงเรียนเซนต์ยอแซฟกาฬสินธุ์กันบ้างค่ะ ที่นี่ต้องประกาศปิด 5 วันนะคะ หลังไปพบนักเรียนติดเชื้อโควิด พร้อมกับส่งนักเรียนกลุ่มเสี่ยงเนี่ยเข้าตรวจหาเชื้อ ขณะที่โรงเรียนอนุกูลนารีค่ะ ก็ปิดห้องเรียนชั้นม.3 หลังพบนักเรียนชายติดเชื้อโควิดค่ะ พร้อมกับให้กลุ่มนักเรียนเนี่ยนะคะ ในห้องเดียวกันงดเดินทางมาเรียน 14 วันค่ะ จากกรณีพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 เป็นเด็กนักเรียนชายชั้นป.2 และนักเรียนหญิงชั้นป.6 นะคะของโรงเรียนเซนต์ยอแซฟกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชน โดยจากการสอบสวนโรคของเจ้าหน้าที่เนี่ยพบนักเรียนชายชั้นป.2 อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ติดเชื้อจากญาติ แต่ไม่ได้เดินทางมาโรงเรียนค่ะ ส่วนนักเรียนหญิงชั้นป.6 ติดเชื้อจากญาติเหมือนกันนะคะ และได้เดินทางมาโรงเรียนวันที่ 16 และ 18 พฤศจิกายนนอกจากนี้เนี่ยยังพบเด็กนักเรียนชายชั้นม.3 โรงเรียนอนุกูลนารี ซึ่งเป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ มีประวัติสัมผัสใกล้ชิดกับญาติที่ป่วย และเดินทางมาเรียนในวันที่ 2 และวันที่ 4 พฤศจิกายน และหยุดเรียนตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายน เบื้องต้นพบมีกลุ่มเพื่อนนักเรียนห้องเดียวกันจำนวน 43 คนค่ะ ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่าโรงเรียนเซนต์ยอแซฟกาฬสินธุ์นะคะได้ออกประกาศ โรงเรียน ได้ออกประกาศกาฬสินธุ์ปิดโรงเรียนชั่วคราวนะคะเป็นเวลา 5 วัน และให้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์ on hand และ on demand เริ่มตั้งแต่วันที่ 22-26 พฤศจิกายน พร้อมกับให้กลุ่มนักเรียนชั้นป.6 ที่อยู่ห้องเดียวกันกับผู้ป่วย และเดินทางมาเรียนในวันที่ 16 และ 18 พฤศจิกายน และครูประจำชั้นเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิดซึ่งทางผู้บริหารและคณะครูจะทำความสะอาดฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ และประเมินสถานการณ์ต่อไป ส่วนทางด้านของนายเอกรักษ์สารปรัง ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุกูลนารีนะคะ เปิดเผยว่ากรณีที่พบเด็กนักเรียนชายชั้นม.3 ของโรงเรียนอนุกูลนารี ติดเชื้อโควิด -19 นั้น ซึ่งหลังการตรวจพบเชื้อทางโรงเรียนก็ได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุของสพฐ.โดยเข้าสอบสวนโรคนำนักเรียนที่ติดเชื้อเข้ารักษา ปิดห้องเรียนดังกล่าวทำความสะอาด และให้กลุ่มเพื่อนนักเรียนห้องเดียวกันจำนวน 43 คนทำการตรวจคัดกรองหาเชื้อนะคะ ซึ่งยังไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม พร้อมทั้งให้ทำการกักตัวสังเกตอาการแล้วก็เรียนออนไลน์ที่บ้านเป็นเวลา 14 วัน ส่วนนักเรียนห้องอื่นและระดับชั้นต่างๆที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงต่ำสามารถเดินทางมาเรียนได้ตามปกติโดยทางโรงเรียนได้มีมาตรการรองรับและให้นักเรียนปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด เพื่อให้นักเรียนได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพค่ะ